สวัสดีค่ะท่าน พ่อแม่พี่น้องเจ้าจริงตุงตุกผู้ตุกคนค่ะ ก็ หลายผู้หลายคนก็ใครหมอ ตัวหนังสือมอบแมปวันนี้ข้าได้มาสอนเฮ็ดตัวหนังสือมอบแมปในโปรแกรม Photoshop ในห้องคันนี้เป็น โปรแกรม Photoshop ซี เอส สาม นะ ซี เอส สี่ ห้า หก ได้เหมือนกันซึ่งหมดค่ะออนต่างสุดก็เปิดโปรแกรม Photoshop ของเราขึ้นมา อ่าแล้วก็ ไปที่ไฟล์ New ก็คือ เลือก กระดาษเปล่าๆขึ้นมาหนึ่งแผ่น แล้วก็เลือก พิมพ์ตัวหนังสือธรรมดาค่ะเอาไข่พิมพ์เบอร์ก็อยู่ที่ใจเอา อันนี้ค่ะที่พิมพ์ว่า เจ้าจิงตุงนะแล้วก็ ใส่ตัวหนังสือมันพอดีค่ะเอาสัก ก็แล้วแต่ ก็ใส่ไว้กันนี่ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการย่อกำนี้ค่ะเรามาเฮ็ดให้มันมอบแมปให้มันกระพริบกันนะ ก็มาที่ Windows เลือก Animation แล้วก็มันที่ออกมาอันหนึ่งค่ะแล้วก็เอามา Copy ให้มันเป็นหลายๆอันนะโดยแท็กตัวนี้ เอาสัก สามอันก็ได้เอาสักสามอัน กำนี้ก็เอามา แท็กตัวที่สองเอามาเปลี่ยนมันเมื่อเร็วนี้มันเป็นสีเดียวกันเสียงหมดค่ะนะมันเป็นสีเหลืองนี่เสียงหมด พอเราแท็กเลี่ยนเองก็มันก็เป็นธรรมดากันมันติ้มเลี่ยนมันธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเปลี่ยน อ่าอันที่สองที่สามคือมันเป็นอย่างอื่นนะโดยเข้ามาที่ Windows เลือก Style นี่ค่ะพอมันมีแท็กไว้ก็เลือก Style นี่มาที่ออก Style อันนี้ค่ะเลือกใหม่ Style นะมันที่ออกตัว Style นี้มาค่ะอันนี้มันมีเกเอามาทางก็ได้เลือกแท็กลงมาเนี่ยเลือกน้ำๆก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ แล้วก็ นี่นะ เอามาเปลี่ยนมัน ตัวที่สองเนี่ยเอาเปลี่ยนเป็น เป็นเป็นจนี้ก็ได้ นะแล้วก็ตัวที่สาม เปลี่ยนเป็นสั้นก็ได้อ่าอีกก็ได้ก็นี่เอามาเล่นได้ค่ะ แท็กปุ๊บนะหันว่ามันที่ เลี่ยน เป็นตัวหนังสือมาแมปค่ะกันในเวลาเราเซฟออกเมื่อที่เซฟเฉย ก็แล้วแต่อันนี้มันใหญ่ไปค่ะที่ก็ครอบมัน พอดีพอดี enter ปั๊บนี่ก็นะกันนี่ก็ เขามาเซฟเพื่อมันออกเมื่อเขาที่เซฟจื้อเนี่ยก็ไปที่ไฟล์ เซฟธรรมดา อาจติมพอดีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามา save for web นี่ค่ะนะ save for web นี่ค่ะแตกที่นี่ปั๊บ กันนี่ก็ที่ออกมาหน้าหนึ่ง ออกมาหน้านี่ค่ะ ออกมาหน้านี่เขาก็ที่เซฟ ปกติมันที่บอกว่าเป็นไฟล์ชื่อว่าไฟล์ GIF ค่ะนะ G I F ไฟล์ GIF ตัวนี้อย่าไปเปลี่ยนมันแล้วก็เซฟไปกันเดียวค่ะ แท็กเซฟ แล้วก็เลือกที่แก็บเขาที่แก็บไว้ที่ไหนดีก็สุดแล้วแต่เขาค่ะ ค่ะแก็บไว้นี่เซฟไฟล์แปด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 นะเซฟ อ่าก็ถือว่าเรียบร้อยค่ะกำนี้เขาไปตัว เขาสามารถเอาไฟล์อันเราเฮ็ดไว้เนี่ยเอาไปใส่ในอินเทอร์เน็ตที่ไหนก็ได้ค่ะมันที่เรียน กระพริบมันที่มอแมบมอแมบเหมือนของเปิ่นเฮ็ดนั่นค่ะนะก็เอาไปใส่ใน Facebook แต่มันที่เรียนก็ค่ะก็ย้ำหันมีอันไหน มันกระพริบกระพริบใน Facebook เด้อค่ะ ก็เข้ามาตัวกันเนาะ นี่ค่ะไฟล์อันค่ะเซฟไว้เมื่อเจ้า ก็เข้ามาดับเบิลคลิกเข้าไปตัวมันจะได้เรียน นี่ค่ะอันว่ามันที่ มอแมบมอแมบมอแมบ นะเอาไปใส่ในบล็อกเอาไปใส่ในเว็บไซต์นะแล้วก็เอาไปใส่หลายๆตีค่ะก็ใส่ในโทรศัพท์ได้สองเหมือนกันที่ไหลมันใดก็หูคำได้จำเลยกันนะ ก็สอนไว้กันนี่ค่ะ